สวัสดีครับผมต้นชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาพี่ๆน้องๆมาชม คอกวัวของผมนะครับ ตอนนี้เป็นตอนเย็นๆช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนให้กินฟางครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เห็นแม่วัว แม่มีทรัพย์นะครับ ตอนนี้อายุ ครรภ์อายุตั้งท้อง 8 เดือนนะครับ ซึ่งกำหนดคลอด เดือนหน้านะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเข้าไปดูข้างในนะครับ ไม่ได้เคลียร์คอกครับช่วงนี้ นี่ครับ หมู่บ้านท้ายครับ กำหนดคลอด กลางเดือน พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็8 เดือน มาลุ้นดูครับกลางเดือนหน้า ครับ ขนมครับ เป็นพ่อริโก้ TR 157นะครับ อเมริกันบราห์มัน 100% นะครับเป็นของหมอปลักฟาร์ม ครับ มาอัปเดตกันให้เห็นตอนนี้ อายุครรภ์8 เดือนนะครับอายุตั้งท้อง8 เดือน ครับ นี่ครับ เดี๋ยวได้เจอกันครับริสโก้ TR 157มีเมือกออก ทุกวันเลยครับ ก็รอติดตามนะครับ เดี๋ยวตอนคลอดจะอัปเดตลงคลิปให้ดูนะครับให้ชมกันนะครับ ว่าลักษณะ พ่อริโก้ TR 157จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ